น่ารักมากนะคะ ก็จะคือสไตล์แบบว่าผีผีฮาโลวีนฮาโลวีนจ้ะเราก็จะมาเดินนะคะ เยอะมากเพื่อนๆแถวนี้นะคะ ก็จะเป็นแถวที่เราเดินไป ต่อนะคะ ไม่รู้จะไปไหนกัน โอเค Where are we going? Buongiorno.
Buongiorno again.
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่สองของมาการมาเที่ยวนะคะ ที่ Baltimore เรากำลังเดินทางไปซื้อกาแฟกันนะคะ แล้วก็ไปดูว่าวันนี้จะทำอะไรกันบ้างค่ะ ยังไม่รู้เลยว่าแผนอะไรบ้าง คืออากาศดีมากเลยนะคะ ไม่ร้อนไม่หนาวค่ะ แดดดีดีเพื่อนเพื่อน เช้านะคะจะเป็นท่าจอดเรือนะคะ ก็คือเอ่อวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย คนเขาก็มาเดินออกกำลังกายค่ะนี่ มาออกกำลังกายกันนะคะ นี่นะคะตอนเช้าก็จะเป็น บรรยากาศในเมืองแล้วก็ นี่ค่ะ คนก็ มาเดินนะคะ วันเสาร์อาทิตย์ เขาก็จะพาเราไปที่ Little Italia นะคะเพราะว่านางจะไปดื่มกาแฟคาปูชิโน่นะคะ แล้วก็จะไป get breakfast there นะคะ ไป ทานอาหารเช้าที่นู่นนะคะ นางก็ คิดถึง อิตาลีนะคะ นางเป็น เป็นอิตาลีอิตาเลียนนะคะ นี่นี่นี่ไปกันเลย babe let's go นะคะเพื่อนๆก็มาถึง Little Italia แล้วนะคะ Little Italy นี่นะคะอุ้ยน่ารักมาก เนี่ยค่ะ เอ่อ ร้านอาหารบ้านคนอันใดเอ่ยนะคะ ก็คือแบบน่ารักกระจุกกระจิกเหมือนอ่าอยู่อิตาลีเลยค่ะ งั้นเขาก็จะเรียกว่า Little Italian นะคะ มากับ Italian guy นะคะนี่ นี่ก็คือบ้านคนนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็มีสีสัน สวยงามอยู่ค่ะนี่ ประดับด้วยไฟ นะคะนี่ค่ะสามีเปิดประตูให้ร้านกาแฟของเราค่ะ เข้าไปเลย นี่นะคะก็มาถึงร้านกาแฟอ่าแล้วก็จะมีกับกับคุกกี้แล้วก็สามีก็กำลังสั่งกาแฟอยู่นะคะนี่คุกกี้เต็มไปหมดเลยนี่นะคะ นี่ก็จะเป็นเค้กนะคะเพื่อนๆนี่ เค้กแบบใหญ่มาก หลังนะคะก็จะเป็นเจลาโต้ค่ะนี่ อ่าเจลาโต้ ก็มีเมนูเต็มไปหมดเลยนะคะ มีกาแฟ มีเค้กค่ะ นะคะนะก็จะเป็นร้านอาหาร แต่ว่าเราไม่นั่งกันหรอกค่ะเพราะเราจะเดินไปทานข้าวข้างนอกนะคะนี่ ก็ได้กาแฟแล้วนะคะ แต่ว่ากาแฟแบบไม่ไม่อร่อยเลยอ่ะ เพื่อนๆให้ให้ทำอีกรอบนึงนะคะทำมาอีกรอบสองก็ไม่อร่อย นมเยอะมากสั่งคาปูชิโน่แต่ได้นมเยอะทีนี้เราก็จะเดินไปที่สตาร์บัคเดี๋ยวไปซื้อกาแฟช็อตอีกแก้วหนึ่งมาใส่นะคะ คือพวกฉันเรื่องเยอะมากเกี่ยวกับการดื่มกาแฟแล้วก็ กินนะคะ ก็คือแบบ อะไรไม่สมใจก็ต้องเปลี่ยนใหม่ เพราะว่า ไม่สมใจอ่ะเธอ ดูซิเธออันนั้นคือนักท่องเที่ยวนะคะ น่ารักมากเลยนะคะนี่ ก็จะเป็น small town เล็กๆ ถึงสตาร์บัคแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสั่งกาแฟนะคะสองช็อตแล้วก็มาใส่นี่ของเราค่ะสตาร์บัคค่ะ ของเราจ้า กาแฟแล้วเราก็จะมาเทใส่แก้ว shop เปิดนะคะ นี่ <laughs> ฉันตกใจเดินมา shop เปิดพอดีเลย โอ้โอ้เปิดแล้วจ้า นี่ นี่ค่ะเขาก็เพิ่งเปิดนะคะ เปิดแบบนี้ประตูเขาเนี่ยดีมาก เอะเอะ เปิดแล้วที่เราพักนะคะเพื่อนๆเขาก็จะมีงานแต่งของคนอินเดียนะคะ นี่เห็นไหมเต็มไปหมดเลย แต่งของคนอินเดียค่ะ นี่เต็มไปหมดเลย
ต่อไปนะคะเราก็มาพักรับประทานอาหารเช้ากันริมแม่น้ำนะคะ ชมแม่น้ำนะคะเขาก็จะมีข้างๆนะคะ ตรงนั้นเขาก็จะมีที่เก็บขยะที่ขวดนะคะ มันจะเป็นเหมือน machine นะคะ ที่เขาทำความสะอาดแม่น้ำนะคะ แล้วก็ทันใดนั้นนะคะ คนสองคนเขาก็พากัน นั่งเรือคายักนะคะนี่ค่ะ ตอนเช้าของวันนะคะ เริ่มต้นตอนเช้ากับกาแฟแล้วก็อาหารเช้านิดนึงค่ะ ด้านขวานะคะข้างๆของคนที่เขาพายเรือคายักนะคะ ก็จะเป็นที่เก็บขยะนะคะ เห็นไหมอ่ะ นั่นนะคะ เขาก็พากันพายเรือคายักออกไปแล้ว แล้วเราก็จะไปเที่ยวกันต่อนะคะ ตอนเช้าค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆนะคะ อยู่ที่ Baltimore พามา hang out แล้วก็มา chill ในแหล่งที่แบบว่าเออน่ารักน่ารักมาก เดี๋ยวไปดูเอ่อแถวนี้ว่ามีอะไรน่าเที่ยวบ้างค่ะ ก็จะเป็นเอ่อ ตึกนะคะ แล้วก็แถวที่เราจะไปเที่ยวกันค่ะ แล้วก็จะเป็นตึกแถวค่ะ นะคะกำลังเดินไปเข้าไปในนี้นะคะเขาก็จะเป็นเหมือนแบบร้านเบียร์แล้วก็แหล่งที่เขา hang out กันนะคะ ดื่มกันดื่มกันค่ะ นี่ ค่ะก็สามีก็กำลังไปถามเขาว่ามีอะไรบ้างนะคะเขาก็จะมีคอนเสิร์ตนะคะ อยู่ด้านหลังนะคะ จะเป็นไลฟ์คอนเสิร์ตนะคะ มีคนร้องเพลง แล้วก็เอ่อมีคนมาดื่มตั้งแต่เช้าเลยตอนนี้เป็นเวลา บ่ายสองครึ่งนะจ๊ะ ด้านในอะค่ะเพื่อนๆของเอ่อที่เขา hang out กันค่ะ นะจ๊ะ
Embarrassed by the
ทางเราก็ไม่ดื่มกันเร็วขนาดนั้นหรอกเพิ่งบ่ายสองครึ่งเองเดี๋ยวเราจะเข้าไปเช็คนะคะ ด้านนู้นว่ามีอะไรบ้าง อันนั้นจะเป็นน่าจะเป็นร้านเบียร์นะคะ เบียร์อร่อยมากแม่ใหญ่คนนั้นบอกนะคะ นี่นะคะ คือแบบว่าสวยมากน่ารัก เข้าไปนะคะ บรรยากาศนะคะด้านในก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะนี่ น่ารักมากนะคะ ก็จะคือสไตล์แบบว่าผีผีฮาโลวีนฮาโลวีนจ้ะ ก็จะมีแบบว่าเบียร์เต็มไปหมดเลยขายตั้งแต่เช้าแล้วตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองแล้วจ้ะเนี่ยจ้ะเดี๋ยวไปเดินข้างนอกก่อน
That that is the
แล้วเราก็จะกลับมาจ้า นี่นะคะเป็นแถบเบียร์นะคะในนี้ก็จะเป็นเอ่อด้านในของร้านค่ะ นี่ ด้านในของร้านก็คือบรรยากาศดีมากหญิง เบียร์เต็มไปหมดเลย คือว่าร้านเบียร์ที่นี่แบบโอ้โหน่ามานั่งมากเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ เดี๋ยวเราขอไปเดินเที่ยวก่อนกินเบียร์หัววันมันแบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเมาแล้วก็ไปเที่ยวต่อไม่ได้นะหญิงนี่ นะคะ ก็จะเป็นพวกขายพวกเออของ ที่เป็น souvenir ต่างๆนะคะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นทางเดินไปแม่น้ำค่ะก็จะเป็นร้านขายของค่ะ เต็มไปหมดเลยร้านขายเบียร์ร้านเบียร์เยอะมาก แล้วก็บาร์เยอะมากเปิดตรงนี้นะคะ มีบรรยากาศคือแบบคลึกครื้นน่าไปนั่งมากเลยนะคะ คนมาดื่มตั้งแต่หัววันมากเลยค่ะ แต่เรายังไม่ดื่มนะ ด้านหลังเราก็จะมีคนมาดื่มตั้งแต่หัววันเลยค่ะนี่ จะเป็น Irish pub นะคะ เขาก็ดื่มเบียร์ตั้งแต่ หัววัน <laughs> น่าดื่มมากเลยนะคะ Babe, what would you like to eat?
Um,
Are you hungry?
we go to an Irish place, we get some shepherd's pie.
No, are you hungry now? โอ้คือแบบว่าโอ้น่ารักมากเลยอ่ะ แต่ละที่เพื่อนๆค่ะก็จะเป็นเอ่อ ร้านเบียร์ ต่างๆ แล้วก็จะเป็นร้านอาหารค่ะ นี่นะคะเป็น famous area นะคะเราก็จะมาเดินนะคะ เยอะมากเพื่อนๆนี่จะเป็นร้าน famous place นะคะแล้วเข้าไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างค่ะนี่ Oh my god, it's like so beautiful นะคะข้างบนจิกนะคะเขาก็จะมา play ประมาณเอ่อหนึ่งทุ่มหรือว่าสองทุ่มค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เขาก็ยังไม่เปิดนะข้างบนนะเดี๋ยวเดินไปต่อนะคะ เราไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนนะคะ Over there they have a lot of restaurant ด้าน นู้นนะคะ
That's relatively new.
อือฮึค่ะ Oh my god นะคะ เป็นบรรยากาศที่แบบว่า บรรยากาศดีมาก ไม่ร้อนไม่หนาวค่ะ แล้วก็คนเยอะมากนะคะ มาดื่ม มา hang out แถวนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็น gift shop บรรยากาศโอ้น่าสวยมากเลยค่ะ so cute ค่ะก็จะมีคนมา hang out เต็มไปหมดเลย น้องหมา หลังเรานะคะเพื่อนๆก็จะเป็นแหล่งที่เขามานั่งชิลกันติดกับแม่น้ำเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำแล้วก็คนก็จะมานั่งดื่มตั้งแต่เช้าค่ะ แล้วก็จะมีคาเฟ่แล้วก็มีไวน์ต่างๆนะคะ นี่เต็มไปหมดเลย นี่นะคะก็จะเป็นภาพรวมของแถวบาร์แล้วก็ร้านอาหารแล้วก็coffee shop นะคะ คนเขาก็ออกมาจากร้านแล้วนะคะ คาเฟ่ค่ะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นด้านนู้นนะคะ ก็จะเป็นตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นที่ที่เขามีคอนเสิร์ต live music ค่ะนะคะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในคาเฟ่กันค่ะนะคะคาเฟ่สามีสั่งกับเครื่องดื่มอยู่ สั่ง cortado มานะคะ นี่ นี่นะคะเพื่อนๆก็จะเป็นด้านในนะคะ เดี๋ยวไปหาโต๊ะกันค่ะ แล้วก็สั่งกาแฟมาดื่มกันนะคะ จะเป็นเอ่อ what is it cortado เป็น cortado นะคะ ดื่มกาแฟแก้วที่สองแล้วค่ะ Try it babe. Oh ดูซิว่าจะอร่อยหรือเปล่า เป็นยังไงบ้าง It's good.
Delicious.
อร่อยมากค่ะ น่าจะดีกว่าแก้วแรกที่เราดื่มเมื่อเช้า นี่นะคะ มองเห็นด้านนอกด้วยค่ะ
Delicious. Prosciutto.
Cheese. ว้าว
Mm.
นี่นะคะก็พากันดื่มกาแฟเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเดินทางไปต่อนะคะ ไม่รู้ว่าจะไปไหนกันจ้า เดี๋ยวไปดูว่าจะไปไหนกันนะ นี่นะคะก็จะเป็นร้านอาหารที่เหมือนกับเรือค่ะนี่ แถวนี้นะคะก็จะเป็นแถวที่เราเดินไป ต่อนะคะ ไม่รู้จะไปไหนกัน โอเค Where are we going? โอเคนะคะ เราก็จะไปนู่น ค่ะก็จะเป็นเหมือนเอ่อ ร้านเอ่อ อืมร้านดื่มค่ะ เป็นบาร์เหมือนกันนะคะ ก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นบ้านคนทาวน์เฮาส์ประมาณนี้ค่ะ สีสัน เอ่อ ฉูดฉาดดีเพื่อนๆ เดี๋ยวเรานะคะจะพากันเอ่อขี่สกูตเตอร์นะคะกลับเหนื่อยไม่อยากเดินไง วู้ปู ต่อไปนะคะ เราก็จะไปที่เจลาโต้นะคะ ไปดื่มเหมือนจะเป็นไอศครีมนะคะ แต่ว่าเป็นเจลาโต้นะด้านนู้นนะคะ ก็จะเป็นทางไป ซื้อเจลาโต้นะคะ สามีก็ยืนรออยู่ตรงโน้นนะคะ นี่ นี่นะคะเจลาโต้ค่ะ เจลาโต้ เข้าไปเลยนะคะเจลาโต้จ้า อันนี้นะคะก็จะเป็นเมนูของเจลาโต้ค่ะ It's very small ไอศครีมเจลาโต้นะคะ มีความแบบอร่อยจุ้มจุน อีอี แย่งไอศครีมฉันกินละฉันซื้อมาเองนะคะ แล้วนางก็มาแย่งกิน เนี่ย พิตาชิโอ
I like the hazelnut.
อืม You said you don't want one, but you
No.
ate mine.
Pretty much. And then you spill it on me because you're angry because I'm eating all of your gelato.
I'm sorry.
And then you spread it all over me. I need a shower.
You don't need to, just like a little bit.
Dripping.
อืม อร่อยมากเจลาโต้ นั่งข้างถนนกันเลยนะจ๊ะเนี่ย คนก็มานั่งเหมือน กัน
It's like pasta.
นี่ ว้าว
Mm. Oh, did you see that, man?
กันทานไอศครีมเจลาโต้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะไปดื่ม เบียร์กันค่ะที่ร้านที่เราบอกว่าจะมาไงนะคะพ่อใหญ่บ้านก็ไม่รอช้าค่ะไปแล้วเนี่ยเห็นไหมเดินไปก่อนเราเลยเนี่ยเห็นไหมไปดื่มเบียร์ คนเยอะมากนี่นะคะ ก็อยู่ที่บาร์คึกคืนมากคนเยอะมากเสียงดังมากค่ะโอ้โหยุ่งมากเลยวันนี้นะคะ คนเต็มเลยตอนเย็นอ่ะ
วันนี้นะคะก็ขอลากันไปก่อนนะคะ ขอไปเชียร์โอลิมปิกนะคะ ทีมอเมริกากับฝรั่งเศสนะคะ เล่นบาสเกตบอลกันนะคะ วันนี้ก็ขอไปจิบเบียร์แล้วก็ไปชิลกันก่อนนะคะ แล้วค่อยเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ